ครับผมวันนี้พามาดูนกหงส์หยกนะครับ หงส์หยกคู่นี้พิเศษ ก็เพราะว่าผมได้นำไข่เลิฟเบิร์ดมาฝากให้เขาฟักนะครับ คือเลิฟเบิร์ดที่คู่เทียมมาฝากเนี่ยเขากกไข่ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนมากไข่จะตายโคม ผมเลยเอามาลองให้หงส์หยกฟักนะครับ ผลปรากฏว่าได้ลูกนกนะครับ เกิดเป็นตัวนะครับผม ครับผมก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือลูกเลิฟเบิร์ดนะครับ ตัวมุมซ้ายมือนะครับ ตัวไอ้เล็กๆกว่าเพื่อนนะครับผม ก็คือปัญหาก็คือฟักเป็นตัวนะครับ แต่ว่าแม่เขาไม่ป้อนเลยนะครับ แม่หงส์หยกเนี่ยแม่บุญธรรมเนี่ยไม่ป้อนลูกเลิฟเบิร์ดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะไซส์ที่มันต่างกันเกินไปหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับผม ก็คือการเลี้ยงนกเนี่ยผมมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้ก็คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมที่จะได้ผลผลิตไม่ใช่ว่าออกมา 10 ตัวจะได้ 10 ตัวนะครับ มันก็มีเสียหายกันบ้างนะครับ ผมก็คืออยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ บางทีเห็นตั้งราคายังไงก็อย่าต่อกันเยอะนะครับ ผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในสำหรับการเลี้ยงนกนะครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังคิดอยากจะเลี้ยงนกนะครับ ผมก็ให้ทำใจในการสูญเสียไว้บ้างนะครับ ผมมันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะครับ สิ่งมีชีวิตเป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็พยายาม save ทุกอย่างที่เราจะ save ได้แล้วนะครับ ผม แต่ว่ามันก็ยังเกิดเป็นเรื่องธรรมดาครับผมไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ